สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติราชการของหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครปี 2568 ครับ ผ่านระบบ BMA Policy Tracking นะครับ สำหรับหน้าจอในปี 2568 ครับมีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะให้แสดงข้อมูลได้กระชับ และก็ มีข้อมูลที่ตอบ ผู้ใช้งานมากขึ้นนะครับ โดย ในการปรับ เมนูนะครับ มีการปรับเมนูในส่วนของ ตัวแดชบอร์ดนะครับ ผู้ใช้งานสามารถที่จะแสดงข้อมูลในปี 2567 และ 2568 ที่เป็นเป้าหมายเร่งด่วนนะครับ แยกกันนะครับ แล้วก็มีการแสดงเมนูอื่นๆนะครับ ที่เป็น ในเรื่องของแดชบอร์ดตั้งแต่เมนูที่ 1.1 นะครับ แล้วก็ถึงเมนูที่แสดงข้อมูลผลงานแยกหน่วยงานนะครับ ในส่วนที่ 2 ครับเมนูของ การระบบบริหารยุทธศาสตร์นะครับ ก็จะเชื่อมโยงไปในระบบของการจัดทำแผนปีนะครับ 2569 นะครับ ซึ่งเดือนมกราคมเราก็จะมีการ เข้าสู่ กระบวนการจัดทำแผนปี 2570 ของกรุงเทพมหานครนะครับ ในเมนูส่วนที่เป็นข้อมูล 2567 นะครับ เป็นเมนูที่ใช้ในการติดตาม ความคืบหน้าของงานนะครับ ท่านสามารถที่จะเปิดดูข้อมูลได้นะครับ เป็นระบบ ติดตามตรวจสอบความคืบหน้าของงาน ซึ่งมีการนำเสนอท่านไปแล้วนะครับ ในส่วนของตัวระบบงานนะครับ สำหรับเมนูที่อื่นๆนะครับ เราสามารถที่จะดูข้อมูลย้อนหลังปี 2560 ถึง 2566 ได้นะครับ ผ่านระบบ BMA Monitor นะครับ ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลเดิมของปี ตามแผนปฏิบัติราชการกรุงเทพมหานครปี 2560 ถึง 2566 ครับ สำหรับคู่มือครับก็จะมีเรื่องของคลิป และก็มีการกำหนดเป้าหมายเร่งด่วนนะครับ เป็นงานปี 2568 นะครับ แล้วก็ Action Plan ต่างๆ ที่เคยนำเสนอไปแล้วครับ หน้าจอของ 2568 ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับ ในเรื่องของ เรายกยุทธศาสตร์9ด้าน9ดีของกรุงเทพมหานครขึ้นมาเป็นส่วนแรกนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นโครงการที่ดำเนินการในปี 2566 67 นะครับ 68 นะครับ ที่อยู่ใน กระบวนการจัดทำแผนปฏิบัติราชการของกรุงเทพมหานครครับ ส่วนถัดมาครับมีการย่อข้อมูลในส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับ ให้ มีความกระชับมากขึ้นนะครับ เป็นแดชบอร์ดแล้วก็เป็น รายงานในระบบงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดของกรุงเทพมหานครนะครับ ในส่วนถัดมาครับเป็นเรื่องของตัว 32 พลัสนะครับ เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย 2568 ของกรุงเทพมหานครซึ่งมี 32 เรื่อง 54 รายการนะครับ สำหรับการรายงานครับความคืบหน้าของโครงการกิจกรรมปี 2568 ครับผู้ใช้งานจะต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ กรอก username password ครับ ในส่วนของผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบ นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวระบบเองจะเปิดเมนู นะครับขึ้นมาให้นะครับ ส่วนของเมนู ก็จะย้ายการทำงานไปอยู่ที่ เมนูด้านบน นะครับ อยู่ด้านบนของหน้าจอของท่านเป็นเมนูโครงการ ท่านไปที่เมนูที่ 2.1 นะครับ หรือ ถ้าท่านยังไม่คุ้นเคยครับ มาดูที่เมนูที่ 2.1 ที่อยู่ฝั่งทางซ้ายมือก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเมนูบันทึกโครงการนะครับ ที่อยู่ส่วนนี้นะครับ อันนี้ผมพาท่านเข้าไปที่เมนู รายงานนะครับ หรือว่าสร้างโครงการ 2.1 ก็ได้ครับ ท่านมาที่เมนู นะครับ ที่เมนู 2.1 เป็นเมนูหลักในการทำงานนะครับ เรา จะเห็นโครงการกิจกรรมของหน่วยงานของเราทั้งหมด ถ้าเรามีการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เราลองค้นหาโครงการที่เป็นนะครับติดตามคำรับรองนะครับ หรือไม่เราก็คีย์คำค้นนะครับ 2568 เข้าไป นะครับ ถ้าเรารู้ชื่อโครงของเรานะครับ ในการรายงานครับมี 2 ส่วนครับ ท่านสามารถที่มาที่ปุ่มรายงานนี้เลยก็ได้นะครับ หรือท่านจะเข้าที่ปุ่มโครงการนี้ก็ได้นะครับ ลองคลิกไปที่โครงการก็ได้ครับ ท่านจะเห็น เมนู นะครับ ในขั้นตอนในการรายงานความคืบหน้าของโครงการนะครับ เราคลิกไปที่ นะครับรายละเอียดโครงการ นะครับ คลิกรายละเอียดของโครงการ เราจะเห็นว่าโครงการของเรามี รายละเอียดต่างๆนะครับ พอคลิกมาที่ตรง KR เราจะเห็น KR นะครับ การรายงาน ที่เกี่ยวข้องนะครับ Key Result ที่เกี่ยวข้องกับโครงการของเรา ซึ่งในนี้มี 2 ตัวนะครับ คลิกมาที่ขั้นตอนครับ เราก็จะเห็นขั้นตอนการทำงาน นะครับ ในการรายงานความคืบหน้าของ KR ครับ ตาม ในขั้นตอนที่ 4 ของกรุงเทพมหานครนะครับ ในปี 2568 นะครับ ซึ่งจะนำเรียนท่าน เป็นในคลิปนี้เนี่ยนะครับ หลักๆก็มาที่ KR ครับ พอท่านเห็น KR ของโครงการที่ปรากฏอยู่นะครับ ท่านก็ ถ้าท่านต้องการรายงานความคืบหน้าของ ตัว Key Result หรือ KR ตัวไหนนี่นะครับ ท่านคลิกไปที่เครื่องหมาย นะครับ บวกข้างหน้าตัวชื่อนะครับ ตัวระบบก็จะเปิดแบบฟอร์มรายงานขึ้นมาให้นะครับ รายงานนะครับก็ ถ้ามีการรายงานแล้วระบบจะแสดงข้อมูลในส่วนนี้ ถ้ายังไม่มีการรายงานครับ ท่านก็ต้องบันทึกข้อมูลนะครับ อย่างที่นำเรียนคือ ปุ่มที่เป็นดอกจันสีแดงเป็นตัวบังคับให้เราจะต้อง รายงานข้อมูลตัวเลขเข้าไปนะครับ อันนี้สมมติว่าเราผลการดำเนินงานนะครับ ตัวชี้วัด ที่เป็นหน่วยงานจัดเก็บข้อมูลเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับในกิจกรรมที่เป็นติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติการตามความรับรองเนี่ยนะครับ ในขั้นตอนนี้เราทำได้นะครับ สมมติ ยังเป็น 10% อยู่ นะครับความคืบหน้าของงานของเราเป็น 10% เพราะเราคิดเป็นร้อยละ 100 ของกระบวนงานนะครับ พอรายงานเป็น 10% แล้วรายละเอียดนะครับตรงนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของงานที่เราคิดว่าเป็น 10% นะครับ ทีนี้เราก็พิมพ์รายละเอียดเข้าไปครับ ประสานหน่วยงานได้รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือประสาน77 76 หน่วยงานของ กรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างนะครับอยู่ระหว่างการ ประมวลผลข้อมูล ในช่องถัดมาครับในกรณีที่ผลงานของท่านที่ท่านดำเนินการตรงนี้มีการลิงก์ไปที่เว็บไซต์นะครับอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ท่านสามารถที่จะป้อน ลิงก์ของเว็บไซต์นะครับ Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับที่เป็นลิงก์ได้หรือว่าในกรณีที่ท่านทำ Google My Map นะครับ ลงข้อมูลพิกัดแผนที่ใน Google Map เนี่ยนะครับจะสร้างเป็น My Map ของตัวเองนะครับสามารถที่จะลิงก์ให้ดูผลงานได้เช่นเดียวกันครับท่านสามารถที่จะเลือก นะครับตัว ข้อมูลนะครับหรือไฟล์เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับได้นะครับ อัปโหลดเข้ามาแล้วก็กดปุ่ม บันทึกครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องครบถ้วนนี่นะครับตัวระบบเองจะมี รายการขึ้นมาให้ท่านเห็นนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีการเชื่อมนะครับไปที่ เว็บไซต์ Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับหรือแผนที่เนี่ย ก็สามารถที่จะกดดูข้อมูลตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่ท่านรายงานและผิดครับกดที่รูปดินสอหน้า รายงานของท่าน ตรงนี้ท่านประสานสมมติว่าเราต้องการแก้ไขนะครับเป็น ตรงนี้เป็น 15% ของงานนะครับ แก้เป็น 15% นะครับ ประสาน ทุกหน่วยงาน เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อรวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการประมวลข้อมูลนะครับเราสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็กดปุ่มบันทึกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการรายงานในกรณีที่เราต้องการรายงานตัวข้อมูลที่2นะครับ ตัว OKR ที่2ก็เลือกตัว OKR ถัดไปครับก็ บันทึกนะครับ ตัวผลงานนะครับร้อยละความสำเร็จของการก่อหนี้ผูกพันอันนี้เป็น0อยู่ครับ ก็เป็น0ครับ อยู่ระหว่าง จัดทำ อยู่ระหว่าง เสนอ อนุมัติ โครงการ ที่เกี่ยวข้อง นะครับ อันนี้เช่นเดียวกันครับในกรณีที่เรามีเว็บไซต์มี Facebook YouTube TikTok และก็ MyMap นะครับ Google My Map ก็สามารถที่จะป้อนลิงก์ได้ครับเช่นสมมุติว่าเราต้องการป้อนนะครับก็พิมพ์ URL นะครับใส่เข้าไป p:/s/ นะครับ สามารถป้อนข้อมูลที่เป็นลิงก์แบบนี้ได้เลยนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ นะครับเราก็จะได้ขั้นตอนขึ้นมาอันนี้ไม่มีการแนบรูปครับก็จะเห็นข้อมูล นะครับ ในการรายงานความคืบหน้าของโครงการในขั้นตอนที่4ในความคืบหน้าของตัว KR และก็โครงการในขั้นตอนที่4ครับเราก็ ดำเนินการ ใน วิธีการด้วยวิธีการที่นำเสนอมาข้างต้นนี้นะครับเราก็จะเห็นข้อมูลนะครับ การไปใช้งานปกติแล้วก็กลับไปที่หน้าจอหลักนะครับ ในขั้นตอนการทำงานการรายงานความคืบหน้าของตัวชี้วัดในปี 2568 ครับก็ มีขั้นตอนการทำงาน ตามที่นำเสนอมานะครับขออนุญาต ปิด การนำเสนอ นะครับ ในขั้นตอนที่ 4 ของปี 2568 เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับพบกันในคลิปถัดไป